ก็กราบสวัสดีที่รายการสวัสดิ์คิลเลอร์ แป๊บนึง โอเค ก็ ตอนนี้ก็ มา สอนการลง Resource Pack ไม่ใช่ Texture Pack นะ Texture Pack ของ PE นะ Resource Pack ของ PC นะ คนละอย่างกันนะ ไม่เข้าใจ และถ้าเป็นคลิปพวก Survival เดี๋ยวจะเล่นในคอมแล้วกันเนาะ เดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆ เล่นไปเรื่อยๆ เรื่อยไป เรื่อยไป จากโทรศัพท์นั้นโทรศัพท์มันกากมากจริงๆ ขอบอกยอมรับนะ เพิ่งจะมาบอกกันเนี่ย โอเคก็ มา Facebook ไม่ <laughs> ผมไม่ให้เข้าไปดู Facebook หรอก <laughs> นะ อย่าโปรโมทสักอย่างหนึ่งนะ โอ้รายการเรียนนะผมFacebook คนนี้ครับผม นี่เป็นเพื่อนผมเอง ชื่อว่าคิว คิวลี่คุง Channel เขาก็มี channel เหมือนกัน โอ้แต่ sub โคตรเยอะเลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด sub เยอะๆนะครับผม ถ้า sub 100 sub แล้วผมจะได้ยศอะไรสักอย่างไม่รู้ ในทีมมั้ง เนี่ยเป็นคนสร้าง แบนเนอร์นะครับผม โอเค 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 เมื่อกี้ผมก็ไม่เห็นใช่ไหม คงจะเห็นหน้าเขาแล้วนะ อีอีนี่ไงหน้า <laughs> โอ้หล่อใช้ได้ ได้ อย่า ไม่เอา โอ้ย โอ้ย ค้าง อ่ะ อ่ะ ค้างอ่ะ ค้างแป๊บหนึ่ง โอเค มาละ ก็ มาจะมาสอนการ ลง Resource Pack นั่นเองครับผมก็ กดตรง Windows แล้วกดตรง T ใช่ป่าวะ Windows T ไม่ใช่ไอ้หำ กดตัวไหนวะ เดี๋ยว Control ป่าวะ Control A ข้อมึง Control T ไม่ต้องเลย กดตรง Start แล้วกดถ้าเป็น Windows 7 หรือ Windows 8 Windows อันนี้ Windows 7 แล้ว Windows 8 ผมไม่รู้ Windows 7 ก็กดตรงนี้ แล้วพิมพ์ว่า แอปเปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์นะครับ Enter เลยไม่ต้องมาสนใจ นี่ฮะ มันจะเด้งชุดหน้านี้ครับผม มีพวกบลาบลาบลาทั่วไปครับผม กดที่ Minecraft แล้วก็ Resource Pack อันนี้เป็น Resource Pack ที่ผมใช้นะผม อันนี้ <laughs> คงจะรู้ได้ อ่านชื่อคงจะรู้นะ อันนี้เป็น Resource Pack ของผมทั้งหมด ไม่ใช่ของผม ไปโหลดมาทั้งหมดนะผม มี JOHN CENA ด้วยเยี่ยม แค่ง่ายๆครับผม เดี๋ยวสมมุตินะเอานี่ออกมาก่อน อันนี้สมมุติว่าผมโหลดมาเสร็จแล้วไงนะโหลดเสร็จแล้ว มันจะอยู่ในดาวน์โหลดใช่ไหมโอ้ภาพเต็มเลย ตีเนี่ย นี่ ภาพ โหลดเสร็จแล้วมันจะอยู่ในนี้ครับผมนะแบบนี้ ให้คิดว่าไม่อัพนะแบบให้แล้วก็เปิดไฟล์นี้มาแล้วกด App Data เหมือนเดิมครับผม ไม่ต้องมายุ่งยาก อย่างนี้ ไม่ต้องยุ่งยากเอาลากเข้าไฟล์นี้ไฟล์นี้ไฟล์นั้นนะแล้วก็ยัดไฟล์นู้นแล้วก็ระเบิด แล้วก็ค้างคอมไป นี่ฮะทำแบบนี้เลยเอา อันนี้สอนทริคง่ายๆนะเอาเมาส์ลากตรงโฟลเดอร์ตรงนี้ผมลากตรงหรือตรงโฟลเดอร์แบบนี้ ลากสุดเลยแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ติดมุมอย่างนี้นะนี่มันจะเป็นแบบนี้ผม ให้ลากที่เราโหลดมาอันนั้นเดี๋ยวค่อยเอา ลากที่เราโหลดมาผม สมมติว่าอันนี้ อันนี้ นี้ไป อันนี้เข้ามาสมมติอันนี้โหลดเสร็จแล้วเอาเข้ามาปุ๊บ นี่เสียเข้าไปมันข้ามครับผมอ้าวเฮีย แป๊บนึง เขียนทับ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 เอามา ปัก ต้องแบบนี้หำ นี่ครับผม นี่จะเป็นแบบนี้ อ้าวแล้วคุณจะมาซ้อนทำไม แล้วมันจะ เดี๋ยวค่อยไปดูในเกมตัวเกมอีกทีนะผมว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลย เดี๋ยวลบอันนี้ก่อน ลบอันนี้ก่อนแป๊บนึง แป๊บไปดูในเกมเลยดีกว่าว้าว